โอเค เดี๋ยวขอสลับอันนี้ อ่ะ เรามาดู laning กันบ้างนะสำหรับ top lane นะคะ ก็จะเป็นโชแกตเจอกับทางแจ็ค jungle นี่จะเป็นอูเดียนะคะ เจอกับทวิช อ่าคาตาลีน่านะคะ mid lane เจอกับทางลักซ์ของ Chang YIM iFIN เทรดนะคะ support เจอกับทาริกของ Chang YIM และคนสุดท้ายนะคะ เอ ดี Carry เวนของทาง iFIN นะคะ เจอกับเกรฟของทาง Chang YIM นั่นเอง เมื่อกี้ทาง bot lane มีการปะทะกันนิดหน่อยนะมันยิงกันอีกแล้วนะ
โอ้โหมีการยิงโดน Buckshot ครับ แต่แลก damage ไปพอๆกัน โอ้โห โดนนี่ครับเดซเซนเทนมาแต่ไม่สนใจโดนเอ็กซอร์เหมือนกันครับสำหรับทางไฟฟ็อกไฟฟ็อกกิ้งหลบมาครับอืออย่างนี้สวยงามครับแลกกันไปหนึ่งต่อหนึ่งแต่ว่าไฟฟ็อกได้ first blood ไปก่อนครับ โดนอย่างนี้โดนลูเซนต้องหลบออกทวิตมุด ambush มาแล้วไล่ยิงครับไซเพิลเอายังไงครับพยายามหนีแล้วเดซเซนเทนดึงมาสวยงามว่าจังหวะนี้อีกนิดนึงครับเข้าระยะป้อมเต๋าโอ้โห
โอ้ย
มันปลายไปนิดนึงครับถ้าป้อมได้ยิงดอกที่สองมีตายครับสำหรับทาริกปูหนีออกจากทางเกรฟออกมาแล้วส่วนด้านบนก็โดนไล่เหมือนกันครับทางโชแกตจะเอาให้ได้ครับ
เออ
scream ไปหนึ่งทีจังหวะนี้อีกไหนไปแล้วโอ้โหสวยงามครับ
อ่ะ
พอลัก teleport ลงมาปุ๊บเจอกระตุกด้วยดักไปเสร็จแล้วจังหวะนี้โดน
อ้าวโดนสตัน
stun แล้วไล่ไปดิ้งแฟนหลบแต่จังหวะนี้โดน
โดนล็อก
ulti แล้วไม่รอดครับทางเวทเอายังไงครับคอนแดนไปหนึ่งแล้วซินวโบทัมโบไปแรกจังหวะนี้ก่อน Final Spark จะออกมาแต่เหมือนตัวเองจะไม่รอดเหมือนกันครับจังหวะนี้น่าจะร่วงครับโดนทางคุณดองฟันโลด้าเก็บไปนะฮะหรือว่าทางเกรฟนั่นเอง
นะ
Chang YIM ก็หวาดลงมาครับทวิตล่องหนมาเหมือนกันจังหวะนี้ดึงโดนทวิตที่ล่องหนอยู่กระตุกเข้าไปหนึ่งทีแล้วโดนกระโดดเข้าไปปั่นจังหวะนี้ไม่รอดครับเพราะอยู่ในระยะของหวาดม่วงนะฮะแล้วคาตาน่ากระโดดขึ้นมาอีกทีพร้อมทั้งเวนแฟดขึ้นมาแล้วทัมโบไล่ยิงทางทาริกอีกหนึ่งดอกครับเรียบร้อยตกเป็นของทางไฟฟ็อกที่เล่นเวนแล้วจังหวะนี้จะเอาทางเกรฟในป้อมหรือเปล่า ทางอูเดียแทงแล้วนะครับเปลี่ยนเป็นแบบเอ่อเทอร์เทิลแซนแทงนะครับเวนก็มองหาครับแล้วจังหวะนี้ไม่น่ารอดสำหรับทางเกรฟครับแต่สามารถที่จะหลบจากทาง Light Binding ของลักได้เช่นกันในขณะที่อูเดียโอ้โหเปลี่ยนแบสแตนมาพยายามที่จะไล่แต่เหมือนจะตามไม่ทันต้องกลับมารวมพลกับเพื่อนที่ mid lane ครับแล้วโอ้ Final Spark ทำงานจังหวะนี้โชแกตครับไปตายอยู่ตรงนี้ฮะเป็นศพเม้งอยู่นี่เลยกำลังจะ
เปี ยง
warp กลับอนาถมาก
อีกไหนใส่ด้วย
นะฮะ แล้วจังหวะนี้โอ้โหสไลด์มาควิกดอมา Buckshot ครับแต่ว่าทางคาเทน่าก็โดดมาปั่นแต่เวนเป็นคนเก็บไปแล้วคอนแดมเข้าข้างกำแพงเก็บไม่รอดอีกหนึ่งศพ double kill จากทางเวน triple kill จากทางเวนอีกหนึ่งศพแล้วจังหวะนี้เวนแฟดไปตามพยายามที่จะเอาลักครับลัก Light Binding มาจะได้หรือเปล่าโอ้โหเวนกดเคลียร์ออกครับจังหวะนี้เอายังไงครับกด
มานาหมด
Blade of Ruined King แล้วไล่ยิงอย่างนี้เอสโอ้โหเป็นการขโมย quadra kill ฮะกันดื้อๆเลยจากทางสิบสามครับ
มีดนั้นลอยมาแต่ใดลือ แล้วก็โดนตบสตันไปสำหรับดอก
โหดมากแล้วจังหวะนี้ยังไงครับเนี่ยโอ้โหมาเจอกับเวนจับอูเดียโดน stun เข้าไป Final Spark ทำงานแต่ทำอะไรไม่ได้โดน Dazzle อีกทีเวนยังไงครับพยายามสวนกลับครับส่วนทางสิบสามสามารถเก็บเกมได้แต่เวนก็ร่วงไปโดยทวิตเช่นกันจังหวะนี้เจอเฟโรสทีมเข้าไปแล้วก็ไม่รอดนะครับคาตาน่าเก็บทวิตไปในขณะที่โชแกตเก็บลักเหมือนกันแล้วอูเดียสามารถเก็บทาริกได้ครับ แล้วก็บาลอนครับทาง iFIN ไม่สนตรงสนใจแล้วนะครับตบเอาบาลอนสบายๆหวาดเต็มปากของทาง Chang YIM ไปหมดฮะตอนนี้คาไดน่าก็เห็นแล้วนะแต่ว่ามาไม่ทันครับสำหรับทางนี้โดนเดซเซนเทนดึงมาแล้วก็โดนไปปั่นตายทันทีครับสำหรับทางทวิตตัวน้อยตัวบางและเอวบางล่างน้อยมากจังหวะนี้แจ็คโดนเอ็กซอร์ไปทางเออสิบสามก็โดนเอ็กซอร์การเราไล่ไปดิ้งเบรกไว้จังหวะนี้ทาริกพยายามเอาตัวล่อออกในขณะที่แจ็คต้องรีบตามมาแต่แจ็คยังไงครับเหมือนจะไม่รอดไปฟ็อกเก็บไปเป็นที่เรียบร้อยในขณะที่เกฟพยายามที่จะใช้
โอ้ย
skill เบรกไว้แต่คาตาน่าตามมาชุนโปแล้วปาบามีดปาเมอร์เต็มไปหมดไปแล้วทีมโอ้โหส่วนทางลักสามารถแฟดหลบข้ามกำแพงไปได้ในขณะที่สิบสามเก็บ double kill จากการฆ่าเกรฟไปได้แล้วจังหวะนี้เดซเซนเทนไม่โดนแต่เวนยังคงตามครับพยายามยิงเอาซินมูโบไม่ต้องถึงครับสตาติกชิปทำงานและเก็บเอสไปโดยทางเวนหรือไฟฟ็อกของทาง iFIN นั่นเองเวนยิงอย่างเดียวสามร้อย สองร้อย สามร้อย สองร้อย critical ที่ตายคาบ้านเลยฮะ
เอสอีกแล้ว
โอ้โห เรียกได้ว่า เลือดอาบบันไดกันเลยทีเดียวครับสำหรับทาง Chang YIM ครับโอ้โหเวนนี่มันเป็นตัวอะไรวะเนี่ยโดนโฮมกาเข้ามารีบไตมากาเคาน์เตอร์ไตแต่ไม่โดนทัมโบทันแล้วยิงคอนแดมเบรกกลับไปแล้วจังหวะนี้ได้อีกหนึ่งศพสำหรับทางไฟฟ็อกคาตาน่าเก็บเป็นหนึ่งศพจากทาริกเช่นกันเวนยังคงอยากจะเก็บแต้มครับจะเป็นเอาออสตาไม่ได้ยิงแล้วโดนเลเซอร์เก็บสมน้ำหน้ามันนะฮะตามที่จะดึงซ้ายดึงขวาดึงซ้ายดึงขวาอูเดียตบตันใส่แจ็คไปอีกหนึ่งทีจังหวะนี้เนี่ยโชแกตมาเสริมทัพอีกหนึ่งคนครับส่วนทางเวนกำลังเดินมาแล้วจังหวะนี้เอาไงยิงลูเซนไปไล่ไปดิ้งไปแล้วสำหรับทางหลักจะบวกก็ต้องบวกแจ็คพยายามเล็งไปที่เวนแต่เวนใช้
ยังหาเวนไม่เจอ
ulti แล้วดีคอนแดมออกมาหนึ่งทีจังหวะนี้เรียบร้อยซิมูโบเก็บไปครับสำหรับทางแจ็คโดนเก็บโดยเวนจังหวะนี้ตามมายิงเอา double kill จากทางทวิตไปครับสำหรับทางเวนแล้วยังคงจะเอาครับกระไดบ้านไม่รู้จักเลเซอร์คืออะไรครับจังหวะนี้มันก็ยังไม่ยิงป้อมครับสำหรับทางเวนสนุกสนานครับจังหวะนี้ยังไงครับยิงป้อมครับ
เปี้ยงก็ไปหน้าแทบขาด
เกือบตายครับไซเพิลจังหวะนี้เอ็นไหมเอ็นไหมโชแกตได้ไปหนึ่งศพครับโอ้เวนได้ไปอีกหนึ่งศพครับก็คือเกรฟแล้วจังหวะนี้พยายามเอาแต่โดนเลเซอร์ยิงแต่เกมจบก่อนครับทำให้ไฟฟอกไม่ตายครับชัยชนะในเกมนี้เลยตกเป็นของทาง